ย้อนสอนนะครับพี่ โทษครับ
ค้างไว้ก่อนนะ
ครับอันนี้อันนี้ถือในมืออ่า
อ่าคือก้อนนี้เลย
ทำนิ่งนะครับ สวยงามโอเคตัวก็ ให้มันมาชดใช้
หินเนี่ยเกลื่อนไปหมดเลยเนี่ย
เออ
โอนให้ครบแล้วนะ โอนให้ครบทุกคนแล้ว เออ
หนูนั่งหนูไปนั่งบนดีๆ พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้
ได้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 
ครับ insert insert แค่นี้เฉย insert
คดีนี้จริงๆมันก็ ยอมความได้ใช่ไหม บุกรุกทำให้เสียทรัพย์อะกลางวันใช่ป่ะกลางวันอะไร อ่ะ แล้วจะทำไงต่อเลย
ก็มี
ชดใช้ค่าเสียหายที่เขาทำ ก็ยังพอแล้วเจอ เจอ มันไม่ร้ายแรงนะแต่ภาพที่มันออกมามันดูเรามันแบบ นักเลงเลยอะ
เราเห็นได้เรื่องงานทำเต็มที่เลยงาน
เพราะอะไรอะคะน้อง
อ๋อเพราะ อารมณ์ชั่ววูบครับ
อืม มีการพูดท้าทายกันไหม
ครับผม ไม่มีครับเขาบอกว่าย้อนศรย้อนศร
อืม
ผมก็ กะจะกลับไป ขอโทษเฉยๆ
อืม
ครับแล้วคราวนี้เหมือนมีการมองหน้าเกิดขึ้นครับ
อืม
แล้วคราวนี้ก็ ลง ลงไปไล่เขาเลยครับ
เอาเห็นตอนแรกก็พูดกันดีทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้อะคะน้อง
ก็คือเหมือนเหมือนคน อีกเหมือนมีคนไหนเนี่ยแหละครับมองแบบว่าเหมือน เหมือนติดใจจะเอาเรื่องหรืออะไรเนี่ยแหละครับ ครับ
แล้วเราไปกับเพื่อนกี่คน
คนหนึ่งคนหนึ่งครับ
รู้จักกับคู่กรณีไหม
คู่กรณีไม่รู้จักครับ
อืมตอนนี้อยากขอโทษเขาบ้างไหม
ครับผม อยากครับ
อยากคุยกับเขาไหม
อยากครับ
ฝากขอโทษเขาเลยนะ
ครับผมว่าขอโทษที่ผมทำลงไปผมก็ คือไม่ได้ตั้งใจ คือผมขอโทษญาติผู้ใหญ่ด้วยผมขอโทษจริงๆครับ ครับ
อารมณ์ชั่ววูบเนาะ
ผมอารมณ์ชั่ววูบครับ คือวัยรุ่น นะครับผมก็เป็นคนทำงานด้วยครับคือแล้วผมก็มาโดนบีบออกจากงาน ครับหลายอย่างครับ
ตอนนี้เรารู้สึกผิดแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
วันนี้เดินทางมาที่โรงพักเนี่ยมาทำอะไรคะน้อง
ก็มายืนยันตัวว่าถูกตัวหรือเปล่าครับ
เราได้ได้เข้าไปดูได้เข้าไปอะไรหรือยัง
ยังพี่ก็เพิ่งมาถึงครับก็ยังไม่ได้เข้าไปดู
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ก็
ไวไหม
ไวพี่ก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ครับก็ดีใจ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษจะอะไรเงี้ยเราจะให้อภัยเขาไหม
ก็ให้ขอโทษแม่ดีกว่าพี่แม่ตกใจผมไม่เป็นไรหรอกก็ให้ขอโทษทางแม่เฉย
เพราะเขาบอกว่า เขาบอกเขาเครียดจากการตกงานเขาก็เลยมีอารมณ์นิดนึง
ๆครับก็เข้าใจนะพี่ก็วัยรุ่นเหมือนกันก็
เรารู้สึกยังไงบ้าง
เข้าใจครับแต่ว่ามันอุกอาจไปพี่เข้าไปยันในบ้าน
ตอนนี้ก็อยากให้ขอโทษแม่ใช่ไหม
ใช่ครับแค่แม่คนเดียวก็พอ ครับ
อยากอยากฝากบอกอะไรเขาไหม
ก็ เป็นบทเรียนแล้วกันพี่เป็นบทเรียนของเขาเองว่า
อืม
ถ้าใจร้อนก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ใจเย็นลงหน่อย ครับผม
เราก็ไม่
เอานะขอบคุณเจ้าหน้าที่
เราไม่ไม่เอาคืนไม่อะไรนะ
ไม่ไม่เอาคืนหรอกครับ
อืม
ส่วนตัวแล้วติดใจอะไรกับทางฝั่งคู่กรณีไหม
อืม
ก็ติดใจก็มีพี่แต่ว่าก็ให้ดำเนินไปตามคดีดีกว่า
อืม
ครับทำไปเดี๋ยวก็กลายเป็นผมผิดอีก
ตามกฎหมายนะ อืม
ครับผม
โอเค